ตลอดเวลาที่ผมตกเป็นเชลยศึก ความทุกข์ยากลำเค็ญทั้งกายและใจทำให้จิตใจของผมเริ่มตายด้านต่อเหตุการณ์ที่มาเกิดขึ้นรอบๆตัว ผมมีชีวิตอยู่วันหนึ่งวันหนึ่งเหมือนกับคนที่ตายแล้วครึ่งตัว ความรู้สึกที่พุ่งขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนก็คือ คิดหวาดวิตกต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นภาพลวงตาอย่างสิ้นเชิง ถึงแม้ว่าพวกมันจะนำผมไปตัดหัวคั่วแห้งที่ไหน ผมก็ไม่มีความรู้สึกหวาดหวั่นอะไรต่ออะไรอีกแล้ว และสิ่งหนึ่งที่ผมขอปฏิญาณกับตัวเองก็คือ จะไม่ยอมจบชีวิตด้วยน้ำมือของตัวเองอย่างเด็ดขาด ผมกลับมาถึงที่คุมขังพร้อมๆกับเสียงระฆังเลิกงานได้กังวานขึ้น เชลยศึกทุกคนเตรียมตัวรับประทานอาหารเย็น ที่ประกอบไปด้วยข้าวผสมข้าวโพดป่น แบบเดียวกับที่บ้านของเราใช้ผสมทำอาหารให้ไก่นั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีผักกาดขาวผสมเกลือเหยาะน้ำมันพืชต้มเดือดคลักเป็นมันอีกหม้อใหญ่ๆอาหารที่แสนจะจืดชืดเรียบวุดไปในชั่วพริบตา ด้วยความหิวโหย เชลยศึกทุกคนต้องสังกตายกินอาหารชั้นซุปเปอร์เดอลุกดังกล่าวนี้ไปตลอดระยะเวลาอีก3 เดือนเต็มๆโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น อีก3 วันต่อมาพวกเราได้ถูกนำออกไปทำงานภายนอกค่ายเป็นครั้งแรก มันเป็นไร่ผักกาดขาวที่กว้างใหญ่ไพศาล และในบริเวณไร่แห่งนี้พวกเราก็ได้พบเหล่าเชลยศึกที่ถูกจับมาไว้ค่ายแห่งนี้ก่อนเราหน้าในระยะแรกๆแต่ทว่าพวกเราหาโอกาสพูดคุยกันไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เชื่องช้าเมื่อก็ตกอยู่ในขุมนรกชั้นอเวจี พวกเราถูกใช้ทำงานอย่างหนัก หนักจนเกินค่าอาหารที่พวกมันเจียดให้เราอย่างขอไปที จนเวลาผ่านไปเกือบ2 อาทิตย์พวกมันจึงเปิดให้เชลยศึกทั้งหมดได้พบปะพูดคุยกันพอสมควร ผมได้รับความรู้ใหม่ๆอีกว่า ห่างจากที่คุมขังพวกเราไปไม่ไกลนัก มีสถานที่คุมขังอีก2 แห่ง แต่ละแห่งมีลักษณะเหมือนกับที่คุมขังพวกเราอยู่ในปัจจุบันไม่มีผิด และนอกจากงานในไร่ผักกาดขาวแล้วพวกเราก็ยังต้องถูกแบ่งกำลังออกไปไล่มันสำปะหลังและข้าวโพดอีกจำนวนหนึ่ง การทำงานต้องทำกันอย่างจริงจังไม่มีการพัก และนอกจากนั้นยังถูกพวกควบคุม ซึ่งมีความเฉียบขาดอย่างใกล้ชิดดูแลตลอดเวลาจนพวกผมกระดิกตัวแทบไม่ได้ หน้าหนาวและหน้าร้อนผ่านไปอย่างเชื่องช้า และก่อนที่ฤดูฝนอันยาวนานของเวียดนามเหนือจะมาถึง พวกผมก็ต้องถูกเกณฑ์ให้ขึ้นไปตัดฟืนบนภูเขาเพื่อนำมากักตุนเอาไว้ใช้ตลอดทั้งปีอีกด้วย นอกจากนั้นบางครั้งผมก็ยังต้องขึ้นไปตัดต้นไม้ไผ่บนภูเขาที่สูงชันนั้น แล้วชักลากลงมาปลูกบ้านเรือนหรือโรงเรียน ตลอดจนสหกรณ์ให้กับประชาชนในละแวกตำบลนั้นไม่เว้นแต่ละวัน พวกเราเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่า เขตบริเวณที่พวกเราโดนคุมขังอยู่นั้นเป็นเขตเดียนเบียนฟู ป้อมปราการอันลือชื่อในอดีตที่จารึกความปราชัยของจักรวรรดินิยมฝรั่งเศสลงในประวัติศาสตร์โลกอย่างน่าอัปยศอดสูนั่นเอง ประชาชนในเขตนี้ส่วนใหญ่เป็นพวกไทยดำ และนอกจากนั้น บนภูเขาที่ล้อมรอบค่ายกักกันทั้งสี่ด้านจะเป็นถิ่นที่อยู่ของพวกแมว เหยา อีก้อ และพวกมูเซอร์ พวกชาวเขาเหล่านี้มีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะมีอิสระเสรีมากกว่าประชาชนเผ่าไทยดำ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า เนื่องจากพวกนี้พยายามจะเคลื่อนย้ายถิ่นทำกินขึ้นไปอยู่บนดอยอันสูงลิบ จนยากจากการควบคุมจากทหารประจำตำบล ประชาชนไทยดำในแถบเดียนเบียนฟูมีความอดอยากยากแค้นอย่างแสนสาหัส เนื่องจากได้รับปันส่วนอัตราข้าวและอาหารเท่าๆกับบรรดาเชลยศึกที่ถูกกักกันในค่ายเชลยศึกแห่งนั้น และนอกจากนั้น หมู่บ้านของไทยดำแต่ละแห่งจะมีทหารเข้าควบคุม และมีคนเวียดนามเหนือแท้ๆเป็นผู้นำหมู่บ้าน ในบ้านแต่ละหลังจะแออัดยัดเยียดกันอยู่ถึง 3-4 ครอบครัว นอกจากนั้น หมู่บ้านดังกล่าวก็จะมีการโยกย้ายและเปลี่ยนแปลงที่อยู่ตามคำสั่งของรัฐบาลทุกๆ 3 หรือ 6 เดือนอีกด้วย ทั้งนี้ด้วยเหตุผลที่ว่า รัฐบาลเวียดนามเหนือไม่ต้องการให้แต่ละครอบครัวมีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน อันจะเป็นเหตุให้เกิดการรวมตัวต่อต้านนโยบายลัทธิคอมมิวนิสต์ขึ้น ซึ่งกฎเกณฑ์ดังกล่าวนี้จะครอบคลุมไปถึงประชาชนชาวเวียดนามเหนือทุกๆคนอีกด้วย ทุกๆบ้านของไทยดำจะมีการทำสวนครัวและเลี้ยงสัตว์จำพวกหมูและไก่ แต่ทว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่ากินตามอำเภอใจ นอกจากจะมีคำสั่งจากหัวหน้าหมู่บ้าน ซึ่งควบคุมอัตราอาหารประจำหมู่บ้านเท่านั้น แม้กระทั่งไก่ทุกตัวที่ออกไข่มาแต่ละวัน จะต้องถูกบันทึกเข้าบัญชีอย่างละเอียดถี่ถ้วน หากผู้ใดแอบขโมยฆ่าสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในความครอบครองของตัวเอง โดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางการ จะต้องถูกลงโทษตามกฎหมายอย่างเฉียบขาด โดยไม่มีทางหลีกเลี่ยงใดๆทั้งสิ้น ทุกคนในหมู่บ้านจะไม่มีใครอยู่ว่างเฉยโดยไม่ทำงาน ทุกคนจะถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลบังคับให้ออกไปทำงานหนักตลอดทั้งวัน เพื่อเร่งเพิ่มผลผลิตให้กับสหกรณ์ ต่อจากนั้นสหกรณ์ก็จะแบ่งผลผลิตที่ได้รับจากหยาดเหงื่อของประชาชนออกเป็น3ส่วนด้วยกัน ส่วนที่1จะถูกส่งให้กับรัฐบาลเพื่อเสถียรภาพและความมั่นคงของประเทศ ส่วนที่2จะถูกส่งไปให้กับกองทัพปลดแอกที่กำลังสู้รบอยู่ในแนวหน้า ส่วนที่3จะถูกรัฐบาลเก็บไว้ให้กับประชาชนผู้ผลิต แต่ทว่าผู้ผลิตไม่มีสิทธิ์ที่จะขอเบิก รัฐบาลจะจัดสรรปันส่วนเป็นงบประมาณประจำปี เช่นอุปกรณ์ที่ใช้ในการนุ่งห่มที่ไม่ฟุ่มเฟือยให้เพียงพอต่อการใช้ในระยะ1ปีเท่านั้น นอกจากนั้นบรรดาเครื่องใช้ประจำบ้าน รัฐบาลเวียดนามเหนือก็จะจัดหาให้กับประชาชนตามอัตภาพพร้อมเสร็จ จากสิ่งดังกล่าว ทำให้ประชาชนในประเทศนี้มีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ไม่มีความเหลื่อมล้ำในฐานะของแต่ละคน ทุกคนอยู่ในสภาพที่เหมือนเหมือนกันก็คือ จนเหมือนเหมือนกันหมดทุกคน ยกเว้นบุคคลที่ทำงานในคณะของรัฐบาล ซึ่งจะมีอภิสิทธิ์บางประการเหนือกว่าชนชั้นดังกล่าวมากนัก และอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้รับความรู้จากปากของเชลยศึกรุ่นเก่าๆก็คือ จะมีพวกเชลยศึกที่ถูกจับชุดก่อนๆบางคนมีจิตใจที่เอ็นเอียงไปเข้ากับพวกเวียดนามเหนือแล้วหักหลังพวกเดียวกันด้วยการใส่ร้ายและจับผิดอยู่ตลอดเวลา มันเป็นของใหม่ที่ผมไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ แต่เมื่อผม มาหวนคิดถึงสภาพความเป็นอยู่ที่อดอยากยากแค้นอย่างแสนสาหัส การอยากอยู่ดีกินดีทำให้เชลยศึกบางคนบังเกิดความเห็นแก่ตัว และความเห็นแก่ตัวดังกล่าวอาจจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้แม้กระทั่งฆ่าเพื่อน ฆ่าเพื่อนเพื่อเอาตัวรอด และฆ่าเพื่อนเพื่อแลกกับอาหารและความสบายกว่าเท่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน พวกถูกจับมาก่อนมีกี่คน ผมถามเชลยศึกรุ่นพี่คนหนึ่งเมื่อมีโอกาสระหว่างทำงานอยู่ใกล้ๆกัน 165 คน เขากระซิบตอบเบาๆ พร้อมกับชำเลืองไปยังผู้คุมซึ่งกระชับปืนอาก้าอยู่ในมือด้วยท่าทางหวาดระแวงอย่างจับจิตจับใจ มีนายทหารบ้างไหม ผมกระซิบถามออกไปอีกโดยไม่หันหน้า ไม่มี ยศสูงที่สุดแค่จ่าสิบเอก ระวังการพูดจาเอาไว้ด้วย อย่าไว้ใจใครง่ายๆ คุณเป็นคนใหม่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ระวังจะเกมเอาง่ายๆ เชลยศึกรุ่นพี่กระซิบบอกผม พร้อมกับฟาดมีดลงไปบนปล้องไม้ไผ่เต็มเหนียว พอจะบอกรายชื่อได้บ้างไหมว่ามีใครบ้างที่มีหัวเอียงเข้ากับพวกผู้คุม ผมถามอีก พร้อมกับลากไม้ไผ่ที่ถูกตัดเข้ามารวมกันเป็นกองอยู่ข้างๆตัว มีอยู่หลายคน คุณอยู่นานไปและจะรู้เอง ไอ้ตัวแสบที่ต้องระวังมากที่สุดมีอยู่2 คน คือจ่ากระจางมีณลักษิตและไอ้อูดสำอางเนตร คนหลังนี่เป็นพลเรือนทำงานกับไอ้กันในลาว เชลยศึกรุ่นพี่ก้มลงรวบรวมไม้ไผ่และใช้เชือกมัดรวมกันเป็นกองๆ ปากก็กระซิบพูดกับผมต่อไปอย่างปกติ มีพวกเราที่หัวแข็ง และพากันแข็งข้อกับพวกมันบ้างไหม พวกเราส่วนใหญ่ไม่มีใครอ่อนข้อให้กับพวกมันหรอกครับ แต่พวกเราก็ต้องทนกล้ำกลืนเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจ และต้องทำงานหนักอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเพื่อปากท้องของเราเอง อาศัยได้ขโมยผลผลิตที่พวกเราเพาะปลูกกันอยู่นี่แหละ เขาอธิบายให้ผมรู้ถึงความเป็นอยู่ของเชลยศึกชาวไทยที่ถูกกักกันอยู่ในค่ายแห่งนี้เป็นเวลาเกือบ1 ปี ก่อนที่ผมจะถูกสั่งมาสมทบให้ผมฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วน ในระยะปลายเดือนธันวาคม ซึ่งนับได้เป็นเวลา 20 วันเศษๆตั้งแต่ผมถูกส่งมายังค่ายกักกันแห่งนี้ได้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างขึ้นในค่ายจนพวกผมบังเกิดความเคลือบแคลงใจอยู่คลามคลัน การงานที่พวกเราเคยออกไปทำอย่างหนักตลอดทั้งวันได้มีการลดหย่อนลง นอกจากนั้นก็มีการเข้ารวมกันในห้องประชุมของค่ายกักกันบ่อยครั้ง และทุกครั้งพวกมันก็จะเฝ้าพูดเกลี้ยกล่อมให้พวกเราเกลียดชังรัฐบาลไทยและสหรัฐอเมริกาอย่างสาดเสียเทเสีย ด้วยการยกข้ออ้างจอมปลอมขึ้นมาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนพวกผมมาเกิดความเบื่อหน่ายและเซ็งจนบอกไม่ถูกแต่ก็จำเป็นต้องสังกตายนั่งฟังพวกมันพ่นอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ ความพยายามของพวกมันไร้ผลจนในที่สุดพวกมันล้มเลิกการอบรมสัมมนา และมีคำสั่งให้พวกผมออกทำงานหนักเหมือนอย่างเดิม และในขณะนั้นเองผมก็ได้มีโอกาสพบกับเชลยศึกรุ่นพี่ๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพวกหัวแข็ง หรือพวกที่กำลังมีจิตใจเอ็นเอียงเข้าข้างพวกมัน แต่ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็นเชลยไทยทั้งสองที่ถูกกล่าวหาว่ามีจิตใจฝักใฝ่ในลัทธิของพวกมันจนกระทั่งหักหลังเพื่อนเชลยศึกด้วยกันแม้แต่ครั้งเดียว ก่อนจะถึงปีใหม่สัก 2-3 วันพวกเราก็พบกับความเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่พวกเรากำลังล้างหน้าเพื่อเตรียมตัวออกทำงานอันเป็นกิจวัตรประจำวันที่น่าเบื่อหน่ายอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั้น พวกผมก็ได้รับคำสั่งให้รวมแถว พร้อมกับเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมที่เคยเรียกไปสอบสวนก็ปรากฏตัวขึ้นมา พร้อมๆกับเชลยชาวไทยคนหนึ่งซึ่งพวกเรายังไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย มันยืนเด่นอยู่หน้าแถว พวกเราทุกคนไม่รู้จักชื่อของมันเลย แต่ทุกคนให้สมญานามมันว่าไอ้คอลาย เนื่องจากที่คอของมันเต็มไปด้วยเกลื่อนเป็นดวงเป็นด่างเปลือไปหมดจนมองเห็นได้ถนัดตา พวกเราก็เลยพากันเรียกมันติดปากว่าไอ้คอลายตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ไอ้คอลายก้าวเท้าออกมาครึ่งก้าว พร้อมกับประกาศด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด จบตอนที่1แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนที่2ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ในวันนี้ ทางค่ายกักกันมีมติให้พวกเชลยศึกหยุดงานเพื่อที่จะทำความสะอาดที่คุมขังใหม่ พวกเชลยศึกทั้งหมดจะได้มีโอกาสไปรวมกับเชลยศึกคนอื่นๆในแดนที่1แดนที่2และแดนที่3ซึ่งอยู่ถัดจากนี้ออกไปประมาณ200 เมตร ทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการทำงาน และวันนี้ เราขอแนะนำให้พวกคุณรู้จักกับหัวหน้าเชลยศึกในแดนที่1ซึ่งเป็นบุคคลที่หัวก้าวหน้าที่สุด เขาคือสหายอู๊ดสมางเนตร จบคำพูดของไอ้คอลาย พวกเราทุกคนเงียบกริบ ทุกสายตาจ้องมองไปยังไอ้คนที่ทรยศเป็นตาเดียวกัน อู๊ดสำอางเนตรก้มหัวคำนับนิดนึง ยืดอกขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ แล้วเริ่มกล่าวประณามรัฐบาลไทยและอเมริกันให้พวกเราฟัง ตลอดจนชักจูงให้พวกเราเห็นคล้อยตามคำพูดของมัน อู๊ดสำอางเนตรมีวิธีการพูดชักจูงใจในแบบฉบับของนักปลุกระดมมวลชนที่มีวาทศิลป์ชั้นเลิศ เขาชี้จุดเสียของแต่ละฝ่ายได้อย่างวิเศษที่สุดจนผมนึกชมเชยในวิธีการพูดของเขาอยู่ในใจ อูดสำอางเนตรจบคำพูดปลุกระดมมวลชนอันยาวนานของเขาลงไปแล้ว หลังจากนั้นพวกผมก็เริ่มเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่คุมขังแห่งใหม่ตามคำสั่งของไอ้คอลายต่อไป ทันทีที่พวกเราเหยียบย่างเข้าไปในแดนหนึ่งพวกผมก็ได้รับการต้อนรับอย่างเกลียวกราวจากพวกเชลยรุ่นพี่ๆ ทุกคนพลั่งพลูเข้ามาลุมล้อมพูดซักถามเสียงแซดไปหมด คนหนึ่งรูปร่างล่ำสันบึกบึน กลาดเข้ามาจับมือผมแล้วเขย่าถาม ถูกจับที่ไหนพรรคพวก สำทอง ผมตอบสั้นๆตายหา สำทองแตกแล้วหรือนี่ เขาทำตาเหลือก แล้วพูดต่อไปอีกว่า พวกเราทั้งหมดชุดแรกถูกจับที่ทุ่งไหหินเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ผมจึงอธิบายให้พวกเขาฟังว่า ผมถูกจับภายหลังที่ทุ่งไหหินแตกเพียง2 เดือนเศษๆเท่านั้น เมื่อพูดคุยกันถึงเรื่องความเป็นมาจบลงผมก็ได้รับการแนะนำให้รู้จักกับอีกหลายๆคน คนแรกที่กลาดเข้ามาจับมือของผมก็คือสำราญสิทธิพงศ์ สำราญสิทธิพงศ์ผายมือไปยังคนที่อยู่รอบๆและเอ่ยขึ้นมาอย่างช้าๆผมขอแนะนำให้คุณรู้จักกับพี่ๆของเราก่อน นั่น คนที่ยืนอยู่ทางด้านความมืดสุดโน่น จ่าสิบเอกวีรพงษ์เชี่ยวชาญ แล้วก็คนถัดมา จ่าสิบเอกประสิทธิ์อุทกพันธ์ และคนสุดท้ายโน่นสิบเอกแพะไม่ย่อท้อ ทหารหมาเหล็กม.1800แห่งค่ายสุรนารีเมืองย่าโม ทุกคนที่ผมได้รับการแนะนำให้รู้จัก ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่ทางค่ายกักกันกำลังเพ่งเล็งดูพฤติการด้วยความไม่ไว้วางใจทั้งสิ้น ทั้งนี้เนื่องจากพวกเขาเหล่านี้ไม่ยอมอ่อนข้อให้กับทางค่ายกักกันไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆทั้งสิ้น ลำดับต่อมาบรรดาเชลยศึกรุ่นพี่ๆแต่ทว่าดูเหมือนจะรุ่นราวคราวเดียวกันกับผม ต่างทยอยเข้ามาทำความรู้จักกับผมด้วยท่าทางเป็นกันเอง จนผมเกิดความอุ่นใจขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน และถ้าความจำของผมไม่ผิดพลาด และชื่อต่อไปนี้คือเพื่อนร่วมตายที่ผมยังจดจำรายชื่อของเขาเอาไว้ในก้นบึ้งของหัวใจอย่างไม่มีวันลบเลือนไปจากความทรงจำคนแรกหัวเราะลากเข้ามาหาผม พร้อมกับแนะนำตัวอย่างไม่มีพิธีรีตองชื่อว่าเจ้าเปียก ส่วนชื่อจริงๆนั้น คุณพ่อตั้งให้อย่างไพเราะเพราะผิงว่าดุสิตกันทาวงศ์ ส่วนอีกคนหน้าบู้ฮู้ใบหูหนาเหมือนกระดอกกระลำ ชกลมวิดวัดบอกยี่ห้อนักมวยมาแต่ไกล ผมชื่อดาราทองแหลมฝาพา อยู่ค่ายเดียวกันกับชาติชายแชมป์โลก แต่ชื่อในทะเบียนของผมใครๆเขาชอบเรียกผมว่าประธานปรีบุรุษครับผม อัวชื่อคำอ้ายชมเพ็ง หรืออีกนามหนึ่งที่คนลพบุรีชอบเรียกอัวอยู่เสมอว่ายักษ์ใหญ่แห่งเมืองลพบุรี มีอะไรบอกอัวอัวจะได้วิ่งหนีทัน เฉลยศึกรูปร่างเหมือนกับยักษ์โดนเหยียบซึ่งนั่งอยู่บนหลังกระสุนแหกปากหัวเราะเหมือนกับคนไม่เต็มเต็งทำให้พวกเราทุกคนอมยิ้มไปตามๆกัน เฉลยศึกคนสุดท้ายเป็นคนรูปร่างเตี้ยแต่ทว่าเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อเป็นมัดเป็นมัด ดูแข็งแกร่ง เขาผู้นี้คือสำรองศรีโบราณ จากอดีตของเขาเป็นครูสอนพละศึกษาในโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดภาคอีสาน แต่ด้วยวิธีกรรมในชีวิตทำให้ครูสำรองต้องจำใจลาออกจากการเป็นพ่อพิมพ์แห่งชาติ แล้วก็จนเข้าสู่อาชีพรับจ้างฆ่าคนอยู่ในประเทศลาวจนกระทั่งถูกจับกุมมาอยู่ในค่ายกักกันแห่งขณะนี้ และในเวลาต่อมาผมก็ได้มีโอกาสพบกับจ่า11กระจางสมใจปรารถนา จากกระจางเดินเข้ามาใกล้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและพูดทักทายด้วยน้ำเสียงสุภาพ และเป็นที่น่าสังเกตว่า ในขณะที่ปรากฏร่างของจ่ากระจาง ทุกคนที่กำลังพูดคุยกับผมอยู่ต่างก็พากันเงียบเสียงลง และค่อยๆเลี่ยงหายออกไปผิดสังเกต ก่อนที่ผมจะทักพูดอะไร สำราญสุทธิพงศ์ก็ลอบขยิบตาให้กับผม แล้วเดินผละออกไปอย่างรวดเร็ว จากกระจางทรุดตัวลงนั่งใกล้ๆผม แล้วเริ่มซักถามถึงความเป็นมาของพวกเราอย่างละเอียดถี่ถ้วน พร้อมๆกับหลอกถามแนวความคิด ตลอดจนจิตใจของพวกเราทุกคนว่ามีความนิยมในลัทธิฝ่ายใดมากน้อยเพียงไร เดชะบุญผมรู้ตัวล่วงหน้ามาก่อน ดังนั้นผมจึงระมัดระวังในการพูดกับจ่ากระจางโดยไม่ยอมหลวมตัวเป็นอันขาด พวกคุณที่มาใหม่ทั้งหมด20คนไม่มีใครเป็นนายทหารเลยหรือ จ่ากระจางหลวมความลับของผมต่อไปอีกอย่างมีชั้นเชิง ไม่มี ผมตอบห้วนๆและลุกเดินหนีไปด้วยความรู้สึกหมั่นไส้จนอยากจะเอากำปั้นกระแทกหน้าของเขาสักฉาดหนึ่งเพื่อเป็นรางวัลในการขายเพื่อนนั้น ในที่สุดปีใหม่ก็ได้คืบคลานเข้ามาถึง ในวันที่1 มกราคม พวกเราก็ได้หยุดพักการทำงาน และเฉลยศึกทั้งหมดก็ได้รับอนุญาตพิเศษให้เดินทางไปมาหาสู่กันได้ทั้ง3แดน ภายในพื้นที่กักกัน ส่วนหนึ่งถูกจัดเป็นที่เฉลิมฉลองวันปีใหม่ รถจี๊ปหลายต่อหลายคันวิ่งทยอยเข้ามาในค่ายกักกันไม่ขาดระยะ นายทหารเวียดนามเหนือหลายต่อหลายคนนั่งหน้าสลอนอยู่บนโต๊ะอาหารซึ่งยาวเหยียดนั้น อาหารค่ำที่เลิศรสขณะนี้ถูกกำลังประกอบขึ้นโดยฝีมือของทหารหญิง 6-7 คนซึ่งกำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่กับร่างของสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่ง ทหารหญิง2คนจับขาหลังทั้งสองข้างของหมาดำซึ่งเลี้ยงอยู่ในค่ายกักกันมัดติดกันอย่างแน่นหนา ส่วนขาหน้าดึงมามัดไพล่หลัง บริเวณปาก ใช้เชือกมัดเอาไว้แน่นเพื่อกันเสียงร้อง ต่อจากนั้นก็โยงเจ้าสุนัขผู้เคราะห์ร้ายขึ้นไปแขวนเอาไว้บนเสาระดับศีรษะ ทหารหญิงคนหนึ่งในกลุ่มนั้นซึ่งมีใบหน้าจิ้มลิ้มกว่าเพื่อน ดึงมีดขาววับออกมาแล้วปาดฉับลงไปบนลำคอของสุนัขตัวนั้นอย่างเลือดเย็น ต่อจากนั้นก็ใช้ปลายมีดเขี่ยเส้นเลือดใหญ่ออกมาตัดทิ้งอีกที เลือดพุ่งกระฉูดออกมาอย่างกระท่อประปารั่ว พร้อมๆกับอีกคนหนึ่ง ถือชามอ่างเข้าไปรองรับได้ทันท่วงที ชั่วพริบตาเดียวเลือดก็ล้นชามอ่าง กลุ่มทหารหญิงจึงปลดซากเจ้าสุนัขผู้เคราะห์ร้ายลงมาทำการถลกหนังต่อไปอย่างชำนิชำนาญ พวกเรายืนมุงดูด้วยความรู้สึกผะอืดผะอม นึกไม่ถึงว่าพวกหล่อนจะมีความเหี้ยมเกรียมถึงขนาดนั้น เจ้าเปียกหรือดุสิตกันทาวงซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆ เอื้อมมือไปสะกิดสำราญสุทธิพงษ์และกระซิบถามเบาๆเฮ้ยไอ้ลาน กูยกอีกคนปาดคอหมาให้เป็นเมียมึงคืนหนึ่งเอาไหม สำราญสุทธิพงษ์ทำคอย่นและหัวเราะแห่ๆเห็นจะรับประทานไม่ลง กูเสียวลูกกระเดือกยังไม่หายเลยวะ อีโธเอ้ยไอ้แก้วแดกหมา ถุย ยังมีหน้ามาคุยอีกว่าลัทธิคอมมิวนิสต์คือความสมบูรณ์พูนสุข ไอ้ตอแหล พวกเราหัวเราะกันคลิกคลัก และแยกย้ายกันไปตามแดนต่างๆต่อไป หลังจากวันขึ้นปีใหม่ไปแล้วพวกเราก็เริ่มออกทำไร่และเข้าป่าปีนภูเขาไปตัดไม้ไผ่เพื่อเอามาปลูกบ้านเรือนให้กับพวกมัน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในขณะที่ฤดูหนาว พวกเราได้รับความทนทุกข์ทรมานจากความหนาวเหน็บจนบางคนถึงกับนอนแข็งตายไปก็มี ในตอนเช้าจนถึงเที่ยงผมไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์สักที มองเห็นแต่เกล็ดน้ำแข็งจับตามพื้นดินและบนต้นไม้ดูขาวโพลนไปหมด พอตอนบ่ายพระอาทิตย์เริ่มส่องแสง เกล็ดน้ำแข็งเหล่านั้นจึงค่อยๆละลายไปทีละน้อยความหนาวเหน็บจึงค่อยๆเบาบางลง ไร่กล้วยหอมนับร้อยๆไร่ที่ประชาชนปลูกเอาไว้เริ่มเน่าตายจนหมดสิ้น ดังนั้น กล้วยหอมดิบๆจึงถูกสั่งมาให้เชลยศึกต้มกินกับข้าวแทนผักกาดขาวที่พวกเราเคยกินอยู่ประจำทุกๆวัน ตกตอนกลางคืนก็หนาวจัดจนต้องหยุดงาน พวกมันต้อนเราเข้าห้องประชุมเพื่ออบรมลัทธิทางการเมืองโดยการวิเคราะห์บทความบางอย่างที่เกี่ยวกับระบอบการปกครองและจุดอ่อนของรัฐบาลไทย ตลอดจนความลับทางราชการบางอย่างที่ได้ถูกเปิดเผยโดยจาขจาง ซึ่งเขาได้เขียนบทความเลียงให้พวกมันใช้ประกอบการอบรมและยุแย่เสี้ยมสอนพวกเราอยู่ตลอดเวลา พวกเราส่วนมากไม่มีใครเชื่อฟังพวกมัน และมีหนำซ้ำ เชลยเกือบทุกคนก็ยังมีความเครียดแค้นในตัวของจากระจางเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจนผมหวาดวิตกว่าจะต้องมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นในไม่ช้านี้อย่างแน่นอน เชลยศึกหลายต่อหลายคนเริ่มขายตัวด้วยการสมัครเป็นลูกน้องของจากระจาง แล้วทำการสอดส่องดูแลความเคลื่อนไหวของพวกเราอยู่ทุกฝีก้าว ทั้งนี้เพื่อแลกกับความสบายเล็กๆน้อยๆที่จะพึงมีต่อตัวเองเท่านั้น พวกเราต้องคอยระวังตัวแจ เพราะในกลุ่มของพวกผมทุกคนไม่มีใครอยากจะอยู่จนถึงเวลาส่งตัวกลับหรืออยู่รอคอยการแลกเปลี่ยนเชลยศึกเมื่อสงครามลาวยุติ ทั้งนี้เพราะพวกเรารู้ว่า ในประเทศของมันเองก็ยังต้องทำสงครามยืดเยื้อกันเป็นเวลานับเป็นสิบๆปีก็ยังไม่มีท่าทีว่าสงครามจะยุติ หรือถึงแม้ว่าสงครามจะยุติลงเมื่อใดแล้วพวกมันเกิดเบี้ยวไม่ยอมแลกเปลี่ยนเชลยศึกพวกเราก็ไม่มีโอกาสที่จะล่วงรู้เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นทุกคนจึงตัดสินใจหาทางแหกค่ายกักกันหนีไปให้ได้ แต่เนื่องจากระยะไกลการจะหลบหนีไปโดยคนจำนวนน้อยและปราศจากอาวุธย่อมทำไม่ได้ พวกเราต้องการอาวุธพร้อมด้วยเสบียงอาหารที่พอเพียงสำหรับการเดินทาง ทุกคนรู้ดีว่าหนทางรอดมีไม่ถึง 1% แต่ทุกคนก็จะใช้ 1% ที่เหลืออยู่แลกกับชีวิตของพวกมันให้ได้กำไรให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จบตอนที่ 1 และตอนที่ 2 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ